กับพี่ต้า
ค่ะก็ดีค่ะ
อืม
เห็นพี่ต้าออกมาพูดกับสื่อเลย
ค่ะ
เออเป็นแฟนแล้ว
เนาะว่าบอกเราเป็นแฟนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีค่ะพี่ต้าก็ชัดเจนของพี่ต้าค่ะก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเราด้วยค่ะ
จริงๆเราทราบก่อนไหมว่าเขาจะพูดออกสื่อขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่นึกค่ะใช่
ส่วนตัวเราหลังจาก
เพราะว่า
ตัวเราล่ะคะ
พี่เขาพูดแล้วรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ ก็อย่างแรกก็คือก็ขอบคุณพี่ต้ามากนะคะที่ให้เกียรติว่ากระบอกกับสื่ออย่างนั้นค่ะใช่
แล้วตัวเราล่ะคะจะเรียกต้าว่าแฟนเลย
ค่ะ ค่ะก็ ถ้าไปเจอใครเนี่ยเจอเพื่อนเนี่ยก็คงจะแนะนำพี่ต้าว่าเป็นแฟนค่ะ ค่ะ
คบกันมา5 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะพี่ต้าก็คอยแนะนำค่ะแล้วเรื่องต่างๆค่ะทั้งแบบเรื่องงานในวงการแล้วก็เรื่องออกกำลังกายเรื่องกีฬาอะไรเงี้ยด้วยค่ะ
มีอะไรที่ต้องปรับจูนกันอีกไหม
ก็ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
หลายคนเป็นห่วงเรื่องอายุที่ห่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อถ้าถามหนูหนูว่าดีแล้วเพราะว่าหนูเป็นเด็กค่ะก็มีพี่ต้าเป็นผู้ใหญ่คอยเป็นผู้ปกครองอีกคนนึงคอยให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆแล้วก็ คอยช่วยเหลือ support แล้วก็ คอยแนะนำว่าอ่ะเราจะทำอะไรดีแบบว่าเวลามีงานอะไรเงี้ยก็คอยปรึกษาพี่ต้าค่ะทุกๆเรื่องเลย
เรื่องแนวความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับไปด้วยกันได้ไหมครับ
อ่า ไปได้นะคะ
เห็นพี่ต้าบอกว่าเขาก็แซวก็ไอ้โดนคนแซวเยอะ
ค่ะ
แซวเยอะ
ว่าแบบ คบเด็กอะไรอย่างนี้เขาก็มีเขินมีอายเขามาเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ
เขาก็มีบ้างค่ะแต่ก็หนู20แล้วนะ ไม่ได้พรากผู้เยาว์ <laughs> ใช่ค่ะ
ความรักครั้งนี้มากร่างเรา
ค่ะก็หนูก็คบใครคบจริงเหมือนกันค่ะก็
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือตั้งแต่ที่คุยพี่ต้าตอนแรกเนี่ยก็พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอย่างน้อยก็เข้าตามตรอกออกตามประตูกันดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ทางบ้านเราว่าไงบ้างคะ
ที่บ้านก็โอเคค่ะก็ฝากพี่ต้าดูแลค่ะเพราะว่าสน
แล้วกับครอบครัวพี่ต้าล่ะคะเรา
ก็ได้ไปทานข้าวกับที่บ้านพี่ต้ามาเหมือนกันค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่ต้าก็น่ารักมากค่ะ
มีบางคนบอกว่าเราแบบว่าบังคับให้แฟนต้าเปิดตัวอะไร
โอ้ไม่เลยค่ะ ค่ะหนูกลัวสื่อจะตายค่ะเขินค่ะอยู่ตรงนี้
เห็นพี่ต้าบอกว่ากับคิดนี่เขาหวังแต่งเลยรู้สึก
โอ้โห ขอบคุณนะคะ
ไงบ้าง
กดดันไหม
เราคิดไปไกลถึงขนาดนั้นเหมือนเขาไหม
ส่วนตัวเราคิดไปไกลขนาดนั้นหรือยัง
ก็ ยังไงผู้หญิงทุกคนก็ต้องอยากแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าถามว่าสำหรับคิดเนี่ยก็อาจจะเร็วไปหน่อยถ้าเป็นตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
เรา plan ไว้สักอายุสักเท่าไหร่อะ
แต่พี่ต้าก็ดูน่าจะพร้อมแล้วเนอะ
โอ้ บอกยากเหมือนกันนะคะอย่างนี้
พี่ต้ามีเกรินๆอะไรอย่างงี้ไหมคะเขาก็ดูพร้อมแล้ว
โอ้พี่ต้าก็รู้ว่าหนูก็ยังเด็กค่ะพี่ใช่
เห็นว่าช่วงนี้สวีทมาก
รูปเลิกลงไอจีกัน
ไม่ ไม่ได้สวีทมากนะคะพอประมาณค่ะ
เห็นมีรูปที่อยู่ในสระว่ายน้ำด้วยกัน
ไปดำน้ำกันมาค่ะเพราะว่าพี่ต้าชอบดำน้ำพี่ต้าก็ชวนไปดำน้ำมาอะไรเงี้ยค่ะเป็นที่ทะเลค่ะ
เรียกว่าไลฟ์สไตล์ตรงกันไหมคะ
ไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตรงกันเลยค่ะเพราะพี่ต้าชอบออกกำลังกายแล้วก็จะชอบกีฬาที่คนทั่วๆไปไม่ค่อยเล่นเหมือนว่ายน้ำดำน้ำไปเล่นกีฬาที่มัน extreme หน่อยเล่นเจ็ตสกีกันไปเล่น flow กันค่ะ
อืมคือเราก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืมชอบตามพี่ต้าหรือว่าชอบ
เวลา
เรียกว่าที่มาคุยกันได้คงเพราะว่ามีกีฬาเหมือนกันค่ะพี่ต้าเจอตอนแรกพี่ต้าก็คือชวนไปวิ่งก่อนค่ะ
อยู่แล้ว อื
เวลาอยู่ด้วยกันพี่ต้าเขาเป็นคนโรแมนติกนะคะบางคนจะมองดูเขาวิชาการดูเครียดๆดูอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้าเป็นคนน่ารักค่ะ
เออ
พี่ต้าเป็นคนเอาใจใส่ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
กังวลหรือกลัวคนเอาเปรียบเทียบกับแฟนคนเก่าๆของพี่ต้าเขาไหมคะ
โห ก็ ไม่กังวลดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าคนของเราเนี่ยเขาคงไม่เปรียบเทียบเรากับใครค่ะ ค่ะ
feedback จากคนรอบข้างไว้หน่อยบ้างดีกว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขามาแซวไหมหรือเขามาอะไร
ก็มีคนมาแซวบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะที่แบบ ไม่รู้เรื่องมาก่อนก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็ไม่ได้ออกตัวแรงหรืออะไรค่ะ
อย่างตอนนี้มันยังเป็นการเริ่มต้นเราอาจจะยังไม่ต้องมีอะไรที่มันปรับจูนเยอะแต่ในอนาคตเรากลัวไหมว่าเดี๋ยวพอยิ่งคุยกันไปมากขึ้นเรื่อยๆนิสัยตัวตนจริงๆของแต่ละคน
หนูเชื่อว่าเวลาที่ไม่ว่าใครคบกันเนี่ยเราต้องค่อยๆปรับจูนเข้าหากันอยู่แล้วนะคะ
คือเราก็เตรียมพร้อมรับในจุดนั้น
ใช่ค่ะมันคือการที่คนสองคนตกลงกันว่าตรงไหนพอดีกันทั้งคู่ค่ะ
5 เดือนที่ผ่านมาเจอบ้างไหมครับว่าจูนไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่เจอนะคะเพราะว่าถ้าพี่ต้าเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายเยอะเขาก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแต่พอไปออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยก็ตัดปัญหาเรื่องไม่มีเวลาทิ้งค่ะ
ทุกวันนี้มีเวลาไปไหนด้วยกันบ่อยไหมคะ
ออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
อ๋อ
ทุกวันไหมคะ
ค่ะก็เกือบเกือบทุกวันค่ะ
อย่างบางคนก็จะมองว่าเหมือนพี่ต้าเหมือนแบบเป็นแบบช่วยดันเราเข้าวงการด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้จัดการเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โหก็ถ้าถามว่าพี่ต้าดันไหมพี่ต้าก็จะดันนิดหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแต่ส่วนตัวคิดเนี่ยคิดทำงานเบื้องหลังด้วยค่ะคิดเขียนบทภาพยนตร์ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็มีตอนนี้มีหนังของพี่ต้อมยุทธเลิศค่ะตุ๊กแกรักแป้งมากอันนั้นก็ได้เป็นที่ปรึกษาบทให้พี่ต้อมมาค่ะกำลังจะเข้าฉายอยู่ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้มีโอกาสจะได้ร่วมงานกันไหมคะ
กับพี่ต้า
กับพี่ต้าเหรอคะก็ต้องดูผู้ใหญ่อะค่ะแล้วก็ สื่อต่างๆว่าจะมีใครแบบอยากเอาเรามาทำงานด้วยกันบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดได้ร่วมงานจริงๆก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาค่ะดูงานที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ
พร้อมที่จะออกงานคู่กัน
ก็ เร็วๆนี้ค่ะจะมีวันที่1สิงหาคมค่ะมีงานของ iRobot ค่ะ
อันนี้คือเป็น
ยังไง เป็นอีเวนต์งานแรกค่ะ
จะออกคู่กัน
ค่ะ
ตัดสินใจร่วมกันรู้ล่วงหน้าพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วติดต่อมาทางผู้จัดการคนเดียวกัน
ก่อนหน้านี้คือได้ไปถ่าย MV ด้วยกันค่ะสำหรับเพลงของ iRobot แล้วก็จริงๆงานเนี่ยมันเลื่อนมาตั้งแต่เคอร์ฟิวค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะรับงานคู่ค่ะจริงๆแล้ว
อย่างวันนี้ที่มาออกงานได้บอกพี่ต้าไหมว่าต้องมาเจอสื่อต้องมาเตรียมตอบคำถามอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
ค่ะพี่ต้าก็เป็นห่วงค่ะเหมือนไปโรงเรียนวันแรกวันนี้
เขาให้คำแนะนำว่ายังไงบ้าง
มีเคล็ดไหมเออ
ค่ะพี่ต้าก็บอกว่าแบบใจเย็นๆนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าลนค่ะแต่ก็เหมือนจะลน
ได้มีการโทรมาให้กำลังใจกันก่อนหน้านี้ไหมคะ
ใช่
มีโทรมาสายหนึ่งค่ะ ค่ะ